Det <laughs> inget. Så ja. jag kör från min, min dröm. Min dröm. Så jag får köra istället. Exakt. Om ni tjejer mm. drömmer så ni måste kunna köra Exakt. för att ta sig fram dit. Ja, för att kunna köra minst 2000 kilometer för att komma fram. Om man bor i Sverige i alla fall. Då kommer det. dit. Väl, väldigt lätt. เรันิดตอม้คม่ด Are you crazy ตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปหาอะไร อาหารอาหารเย็น Wow, hoa đen vừa sạch Để thịt đập Pha đơn trong muộng ใกล้ๆกับเวนิสนะจ๊ะถ้าขับรถจากนี่ไปเวนิสก,ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่เราจะพาชมเมืองเก่าแก่แถวนี้ก่อนเพราะว่าเราพักที่นี่คืนหนึ่งร้านอาหารก็เยอะทุกคนร้านอาหารคาเฟ่ช็อปต่างๆ The Swedish man. <laughs> <laughs> from <Damon> <yrateday. moanser> Italy? Like best. Second, come <pas> <mythology> Wow, hey, crazy. <laughs> <laughs>

Här mm. det är kornstället. Det kan du ta? Det var ju bara... nice. Mm. Mm. This way? This way! Yeah. <laughs> Follow me! สังเกตบ้านพักหรือแถวตึกเช่าอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยที่นี่เขาจะแบบประมาณว่าเก่าแก่แล้วก็เหมือนกับเขาจะไม่ค่อยตกแต่งหรือซ่อมแซมเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะทุกคนที่สังเกต <laughs> เขาก็อนุรักษ์อยู่นะแบบเก่าๆอะไรเงี้ยแบบอย่างสีหลุดปูนถลอกก็เออก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย <Okay. S 1> ก็ไม่ซ่อมแซมนะ <Okay. S 1> คือเหมือนแมมแบบมันเป็นสไตล์ของเขาอะแต่มันก็สวยไปอีกแบบนึง <Okay. S 1> ร้านค้า mm. ลืมอารมมาทุกคนรมอยู่ในรถแถวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเมืองเล็กๆนี้ตรงในเมืองเนาะร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารเป็นตัวเมืองเล็กๆ Kolla <laughs> <laughs> <coughs> oh, den. Mm. Mm. วันนี่โซนช้อปปิ้งกุชชี่ลุยอเฟรนว้าวกุชชี่ลุยสก็วิคอนละยุบจะแอบว้าวแท e คือแถวโซนแบบชอบล้วนเลยกับทุกคน ใครสนใจเนาะว้าวช็อปลุยนี่ฟูดบอดเออเป๊อืมนี่เป็นอะคนนะวูดฟินนี่โนาเออคร็อกกาลุยคร็อกกาโหล,ลดอะ่ะอันนี้กุชชี่พี่น้องร้านกุชชี่นี่คือเป็นซูนของถอยเนาะ Vi har inte med... Vi ser en kockaffär där. Jag skulle kunna kolla det här sen. Okej. Det är fint. Wow, den svarta. ว้าวเด็กฝ wow. ึกทีสกุลเลปันชิคผาดก็มีว้าวโย่ผาดอะไรกันป่วยฝนตกนะคะทุกคนตอนนี้

นี่ก็จะเป็นช็อปเซ็นเตอร์นะจ๊ะหลายร้านข้างใน,นถ้าปริยัาซื้อพวกกับเขาช้อปปิ้งก็ประมาณคุปก็มีข้างใน,นนี้กู <c oughs> <c oughs> <laughs> okay. Vad är vi på väg? Till en restaurang Ja har vi letar restaurang, restaurang Det har vi gjort länge ja. Men det är väldigt svårt. Det är bara... Typ... Uh, kaffet i mackan och... Vad gillar att fika? Okej, okay. vi får på

Obrigado.